มีคันข้างหน้าออกครับ ผมก็ต่อคิวอยู่ แล้วคุณเข้ามาแซงคิวผมได้ไงเนี่ย ฮะ รอจอดอยู่เนี่ย สวนลุม หน้าโรงพยาบาลจุฬา ถ้าเข้าผมโพสต์จริงๆอ่ะ อ่ะ ถ้าแซงเข้าอ่ะ ฮะ มาแซงคิวเข้าไง คันหน้าออก ก็ต้องให้ผมขึ้นไปดิ ไอ้นี่มาปาดเข้าแซง ใช่เรื่องไหมเนี่ย โตโยต้าเซียนต้ากรุงเทพเนี่ย ป้ายทะเบียนดูเอาเองชัดขนาดนี้ เวอร์ไวเว็บอะไรเนี่ย หลังรถเนี่ย อะไรเนี่ย อ่านว่าอะไร ไพไพทันงี้ ไพทันโตโยต้างี้ ดูชัดๆ ดูชัดๆ คนขี้โกง เข้าจริงๆด้วย แซงกูด้วย
ออกยาก <laughs> ยากมันกลับใหม่เลย